ต่อจากคลิปที่แล้ว ยังอยู่ในเรื่องเดิม ยังอยู่ในเรื่องของปริพันธ์สองชั้นในระบบพิกัดฉาก โจทย์ข้อนี้เขาให้หาอินทิเกรตก้อนนี้ โดยที่ r เนี่ยคือบริเวณที่ปิดล้อมทั้ง 3 เส้น โดยโจทย์ข้อนี้เขากำหนดให้ใช้ 2 วิธี เขาให้ใช้ทั้ง dy dx แล้วก็ dx dy โดยที่เราไม่ต้องไปหาค่าปริพันธ์ เราแค่หาขอบเขต แสดงว่าเราต้องวาดกราฟหาบริเวณที่ปิดล้อม แล้วก็เอาบริเวณที่ปิดล้อมเนี้ยเอาไปใส่ขอบเขตแค่นั้น โดยที่ไม่ต้องไปหาค่าปริพันธ์มาดูวิธีทำพี่ขอก๊อปไปก่อนนะขั้นแรกนะ เราจะวาดกราฟ ทีนี้จะวาดกราฟก็ต้องหาจุดตัด หาจุดตัด หาจุดตัดระหว่างพาราโบลากับกราฟเส้นตรง ทีนี้เราจะเริ่มต้นจากกราฟพาราโบลาก่อนนะ อันนี้เป็นพาราโบลาครึ่งเดียว ดูสรุปสูตร y เท่ากับ root x แสดงว่ามันคือกราฟพาราโบลาตะแคงขวา แต่ตะแคงแค่ครึ่งเดียวก็คือครึ่งบนฝั่งบวก y เท่ากับ root x ก๊อปไปเก็บไว้ก่อน เก็บไว้ก่อน เดี๋ยวค่อยว่ากัน หาจุดตัด เริ่มต้นจากกราฟพาราโบลาจาก y เท่ากับ root x ทีนี้เราจะทำให้มันง่าย เราจะทำให้ root มันหาย โดยการยกกำลังสองทั้งสองข้าง หรือล่างที่สองย้ายมากลายเป็นกำลังสอง แบบนี้จะได้เป็น x เท่ากับ y กำลังสอง ให้เป็นสมการที่ 1 พาราโบลามันจะมีจุดยอด จุดยอดคือ x y เท่ากับ ถ้าไม่มีอะไรบวกต่อข้างหลัง y กำลังสองแบบนี้ แสดงว่าจุดยอดอยู่ที่ 0 0 จุดยอดอยู่ที่ 0 0 ต่อมา มาดูกราฟเส้นตรง สังเกตนะยกกำลังหนึ่งทั้งคู่คือกราฟเส้นตรง ไอ้ y เท่ากับ0เนี่ยเดี๋ยวให้ว่ากัน จากนั้นให้เราจัดการย้ายข้าง จากสมการนี้นะเราจะย้ายข้าง แล้วย้ายยังไงอ่ะ เราจะย้ายข้างให้เหมือนพาราโบลา แสดงว่าเราจะย้ายข้างให้เหลือแต่ x ย้ายข้างให้เหมือนพาราโบลา ตามพาราโบลา ย้ายข้างให้เหลือแต่ x ย้ายลบ6มาเป็นบวก6ย้ายบวก y มาเป็นลบ y จากนั้นให้เป็นสมการที่2เราจะหาจุดตัดนะ หาจุดตัด มันมีจับ2จับ จับ x เท่ากับ x แล้วก็จับ y เท่ากับ y ข้อนี้ เราย้ายข้างให้เหลือแต่ x ไว้ แสดงว่าเราจะจับ x เท่ากับ x หาจุดตัด จับ x เท่ากับ x เอาสมการไหนขึ้นก่อนขึ้นหลังก็ได้ สมการ 1 x เท่ากับ y กำลัง2สมการที่ 2 x เท่ากับ6ลบ y จากนั้นจับสมการเท่ากับ0ย้ายลบ y มาเป็นบวก y ย้ายบวก6มาเป็นลบ6จากนั้นแยกตัวประกอบ แยกตัวประกอบหา y อะไรคูณกันได้6ใช้2กับ3ใส่เครื่องหมายยังไงให้ได้บวก1 2ต้องติดลบ3ต้องติดบวก3ลบไป2ได้บวก1ได้ตรงกลางพอดี y เลยมีค่าเท่ากับ2แล้วก็ลบ3เครื่องหมายตรงข้ามนะ ลบก็กลายเป็นบวกถ้าบวกก็กลายเป็นลบ ได้พิกัด y ละต่อไปเราจะไปหาพิกัด x จากสมการไหนก็ได้ที่คิดว่าง่าย จากสมการ1ก็ได้2ก็ได้ เอาพี่เอาสมการ1แล้วกัน x เท่ากับ y กำลัง2จากสมการที่1 x เท่ากับ y กำลัง2เอาค่า y ที่เราได้เนี่ยไปแทน y เท่ากับ2 y เท่ากับ2นะ เอา2ไปแทน x มีค่าเท่ากับ4ได้จุดตัดจุดแรกคือจุด x ขึ้นก่อนนะ x 4 y 2ต่อมาอีกค่าหนึ่ง y เท่ากับลบ3ลบ3เอาลบ3ไปแทน เอาลบ3ไปแทนใน y ลบ3แทนใน y แล้วก็ทั้งหมดยกกำลัง2แล้วก็คิดเลขมาได้ x เท่ากับ9เอา x ขึ้นก่อนนะ แล้วก็ตามด้วย y x ขึ้นก่อนนะ x 9 y ลบ3สังเกตถ้าเราไปใช้สมการที่2เอา2ไปแทนก็ได้4เหมือนกัน เอาลบ3ไปแทน ลบไปชนลบกลายเป็นบวก กลายเป็น6บวกอีก3กลายเป็นบวก9เท่ากันเท่ากัน เอาจุดตัดกับจุดยอดไปพอตกราฟ ตั้งแกนตั้งแกนแกน x แกน y จุด x 4 y 2กากะเอา4 2อีกจุดหนึ่งจุด x 9 y ลบ3 x 9กะกะเอานะ y ลบ3ลงมาข้างล่าง x 9 y ลบ3สองจุดนี้คือจุดตัด อีกจุดหนึ่งจุดยอด จุดยอดคือจุด 0 0 กราฟพาราโบลาคร่อมแกน x ฝั่งบวก ก็คือตะแคงขวา วาดกราฟพาราโบลาตะแคงขวา ให้ผ่านจุดตัด ทีนี้ ดั้งเดิมอ่ะมันเป็นรูทมันจะเป็นพาราโบลาแค่ครึ่งเดียว แบบนี้ แสดงว่ามันจะไม่ลงมาข้างล่าง จากนั้น เราจะลากกราฟเส้นตรง ให้ผ่าน จุดตัดทั้งสองจุด ลากกราฟเส้นตรงให้ผ่านจุดตัดทั้งสองจุด ลากมา ลากกราฟเส้นตรงให้ผ่านจุดตัดทั้งสองจุด จากนั้น อีกเส้นหนึ่ง เส้นตรง y เท่ากับ 0 มันต้องล้อมทั้ง3เส้น เส้นตรง y เท่ากับ 0 ก็คือเส้นตรงแกน x y เท่ากับ 0 ก็คือแกน x ถ้า x เท่ากับ 0 ก็คือแกน y y เท่ากับ 0 ก็คือเส้นแกน x แบบนี้ เส้นแกน x หรือว่าเส้น y เท่ากับ 0 แรงเงาบริเวณที่ปิดล้อมทั้ง3เส้น 1 เส้น 2 เส้น 3 เส้นแรงเงาตรงนี้ ตรงนี้นะคือบริเวณที่ปิดล้อมทั้ง 1 เส้น 2 เส้น 3 เส้นที่พี่ขอก๊อปรูป อีกรูปหนึ่ง เพราะว่าข้อนี้ต้องใช้2วิธี เก็บไว้ก่อนเก็บไว้ก่อน ได้จุดตัดแล้ว ลากกราฟเสร็จแล้วแรงเงา เรียบร้อย จากนั้นให้เราเขียนสมการกำกับเส้น อันนี้ชี้ที่เส้นโค้ง มันคือโค้งพาราโบลา y เท่ากับ root x หรือจะเป็น x เท่ากับ y กำลังสอง ก็ได้ ก็ได้ อันนี้ชี้ที่เส้นตรง เส้นตรงก็คือเส้นตรงสมการที่2เนี่ยยกกำลังหนึ่งทั้งคู่คือกราฟเส้นตรง x เท่ากับ6ลบ y จากนั้นมาดูวิธีที่1พี่ขอขยายโจทย์นิดนึง วิธีที่1เราจะใช้ dy dx dy dx คำว่า dy dx แสดงว่าเราจะตั้ง strip dx ตั้ง strip d อะไรให้ดูตัวท้าย เราจะตั้ง strip dx โจทย์บังคับมานะบังคับมา strip dx คือ strip แนวตั้งตัดแกน x วาดแท่งแนวตั้งไว้ในรูป วาดตรงไหนก็ได้ขอให้อยู่ในรูป วาดไปก่อนจะกี่ช่วงช่างมันนะเดี๋ยวค่อยว่ากัน วาดไปก่อนหนึ่งแท่งวาดไปก่อน strip dx ลักษณะการกวาด มันจะกวาดตามแนวแกน x ดูลูกศรแกน x กวาดจากซ้ายไปขวา กวาดจากซ้ายไปขวา กวาดจาก x เท่ากับเท่าไหร่ ถึง x เท่ากับเท่าไหร่ค่อยๆหานะใจเย็นๆเริ่มต้นกวาดจากซ้ายสุดที่แรงเงาที่ x เท่ากับ0ถึง ขวาสุด ที่แรงเงาคือตรงนี้ ซึ่งไอ้ตรงเนี้ยเรายังไม่รู้ เรารู้ว่าตรงเนี้ยมันคือ x เท่ากับ4เนี่ย x 4แต่ตรงนี้ไม่รู้แต่ต้องมีค่ามากกว่า4แน่นอน ตรงนี้คือ4จุดตรงนี้คือ x เท่ากับ4ตรงนี้มากกว่า4แน่นอน ตรงนี้ x เท่ากับเท่าไหร่ตรงนี้ x เท่ากับ9แสดงว่ามันต้องอยู่ระหว่าง4กับ9เราจะมาหาจุดตัดแกน x จากสมการเส้นตรงเส้นนี้ เราจะมาหาจุดตัดแกน x หาจุด ตัด แกน x หาจุดตัดแกน x เราจะให้ สังเกตนะจุดตัดแกน x จุดตรงนี้อะไรเป็น0 x ไม่0แน่นอน x เป็นบวก ไอ้ที่เป็น0ก็คือ y จุดตรงนี้ไม่ขึ้นไม่ลง แสดงว่า y มีค่าเท่ากับ0แสดงว่าหาจุดตัดแกน x เราจะให้ y เท่ากับ0ถ้าหาจุดตัดแกน y เราจะให้ x เท่ากับ0จุดตัดตรงนี้ มีเส้นตรงตัดผ่าน เพราะฉะนั้นจากสมการเส้นตรง สมการนี้ก็ได้นี้ก็ได้ ไหนก็ได้ นะต้องเป็นสมการของเส้นนี้นะ ตอนนี้เรากำลังหาจุดตัดแกน x อยู่นะ จากสมการเส้นตรง เราจะให้ y เท่ากับ0ให้ y เท่ากับ0แล้วก็ย้ายข้างให้เหลือแต่ x ย้ายลบ6มาเป็นบวก6แสดงว่าตรงนี้ x มีค่าเท่ากับบวก6ทีนี้พี่ถามว่ามันเป็นไปได้ไหม6เป็นไปได้แน่นอนเพราะว่า อยู่ระหว่าง4กับ9แสดงว่าข้อนี้มองผิวเผินนะมองผิวเผิน อินทิเกรต ขอบเขตนอกเนี่ย มันคือการกวาดจากซ้ายไปขวากวาดจาก0ไปสุดที่ตรงนี้คือ x เท่ากับ6เท่ากับ6แต่มีแต่ สังเกตนะ สตีฟฝั่งบนเนี่ย ตอนแรกเนี่ยมันแตะเส้นโค้ง เมื่อเลยจุดนี้มันเปลี่ยนเส้น มาแตะเส้นตรง ลักษณะแบบนี้เราจะอินทิเกรตแบ่งเป็น2ช่วง มันเปลี่ยนเส้นการแตะนะมันเปลี่ยนเส้นการแตะ เพราะฉะนั้นเราจะอินทิเกรตจาก0ถึงตรงนี้ คือ x เท่ากับ4ก่อน0ถึง4แล้วก็4ถึง6 0ถึง4 4ถึง6แบ่งเป็น2ช่วง ตอนนี้เราได้ขอบเขตนอกแล้วนะ แล้วก็ลอกก้อนโจทย์มา แล้วก็เท่ากับ อินทิเกรต2ชั้น แล้วก็ y บวก2เราตั้งสติป dx ก็ต้องเป็น dy dx dA คือ dy dx ขอบเขตนอกเป็นของ dx นอกคู่นอกในคู่ใน ขอบเขตนอกเป็นของ dx พี่จะเขียน x เท่ากับรอไว้ ขอบเขตในเป็นของ dy พี่จะเขียน y เท่ากับรอไว้ ขอบเขตนอกคือการกวาด ขอบเขตในคือการแตะ ขอบเขตนอกจะเป็นตัวเลขเสมอ ทีนี้เรามี2ช่วง เราก็ต้องเขียนซ้ำอีกก้อนหนึ่ง มาดูทีละช่วงนะ จุดตัด เอาแอบไว้ ปึ๊บ ขอจัดระเบียบนิดนึง สองช่วงจะยาวนิดนึงไว้ข้างล่าง มาดูช่วงแรก ช่วงแรก หาไว้แล้วเนี่ยกวาดจาก0ถึง4 x เท่ากับ0ถึง x เท่ากับ4ช่วงแรกนะ0ถึง4สติปแต่2ฝั่ง ขอบเขตบนให้ดูฝั่งบน แล้วสังเกตนะ สมการที่ใช้อะต้องย้ายข้างให้เหลือแต่ y เหลือแต่ y ยัง เหลือแต่ y แล้ว แต่นี่มีให้เลือกทั้ง x ทั้ง y พี่ไฮไลท์ไว้ที่ใช้ ต้องย้ายข้างให้เหลือแต่ y สังเกตเส้นตรง ยังไม่เหลือแต่ y ย้ายข้างด้วย ย้ายลบ y มาเป็นบวก y ย้ายบวก x มาเป็นลบ x มาต่อตรงนี้ สติปแต่สองฝั่ง ขอบเขตบนให้ดูฝั่งบน ข้างบนแตะเส้นโค้งพาราโบลา y เท่ากับเท่าไหร่ y เท่ากับ root x y เท่ากับ root x ขอบเขตล่างให้ดูฝั่งล่าง ข้างล่างแตะแกน x ก็คือ y เท่ากับ0มาและ1ช่วง ช่วงที่2กวาดจาก4ไปสู่ที่6 4ถึง6 เหมือนเดิมสติปแตะสองฝั่ง สติปแตะสองฝั่งช่วงที่2นะ ขอบเขตบนให้ดูฝั่งบนข้างบนแตะเส้นตรงตรงคือตรง y เท่ากับ6ลบ x ใส่มา ขอบเขตล่างให้ดูข้างล่างข้างล่างแตะแกน x ก็คือ y เท่ากับ0ใส่มา แบบนี้ ข้อนี้เขาบอกว่าไม่ต้องหาค่าปริพันธ์ ก็คือไม่ต้องอินทิเกรตติดไว้แค่นี้ เวลาทำข้อสอบจริงๆนะ คำว่า x เท่ากับ y เท่ากับไม่ต้องเขียนก็ได้ อีกบรรทัดหนึ่ง พี่จะลบคำว่า x เท่ากับ y เท่ากับออก ลบออกไปเกะกะ แต่ตอนทำนะเขียนไว้ก็ดีตอนที่เรา กำลังใส่ขอบเขตนะ จะได้ไม่หลงกับการย้ายข้าง แล้วค่อยไปลบทิ้งที่หลังก็ได้ เหมือนเขียนเป็นดินสอบางๆไว้ก็ได้ แล้วก็ตอบ อันนี้คือได้วิธีที่1ต่อมา มาดูวิธีที่2เราจะใช้ dx dy รูปมีแล้ว ใช้ dx dy แสดงว่าเราจะตั้งสติป dy ดูตัวท้ายดูตัวท้าย ตัวท้ายเนี่ยมันจะบ่งบอกว่าเราตั้งสติป d อะไร สติป dy ลักษณะการกวาด สติป dy มันจะกวาดตามแนวแกน y ตรงตัวนะรู้สอนแกน y กวาดจากล่างขึ้นบน สติป dy กวาดตามแนวแกน y กวาดจาก y เท่ากับเท่าไหร่ถึง y เท่ากับเท่าไหร่ สติป dy มันจะเป็นแท่ง แนว ตัดแกน y คือแท่งแนวนอน แล้วกวาดจาก y เท่าไหร่ล่างสุด ล่างสุดคือ y เท่ากับ 0 แล้วก็เลื่อนไปเรื่อยๆจนถึงบนสุดที่เราแรงเงาไว้ ก็คือ y สูงเท่าไหร่ตรงนี้ ระดับตรงนี้คือ y สูง 2 y ให้ดูตัวหลัง y สูง 2 ก็คือ 0 ถึง 2 0 ถึง 2 ล่างสุดคือ 0 บนสุดคือ 2 แสดงว่าตอนนี้เราได้ขอบเขตนอกแล้ว เราจะเขียนสมการกำกับเส้น เมื่อกี้ที่เราใช้เป็น y เท่ากับ แสดงว่า ตอนนี้มันต้องเป็น x เท่ากับ พี่ก๊อปของเก่ามานะ x เท่ากับ y กำลัง2อันนี้ชี้ที่เส้นโค้ง อันนี้ชี้ที่เส้นตรง ต้องเป็น x เท่ากับเหมือนกัน x เท่ากับ6ลบ y เมื่อกี้เป็น y เท่ากับไปแล้ว แสดงว่าอันนี้ก็ต้องทำไม ก็ต้องสลับจาก y เท่ากับก็ต้องเป็น x เท่ากับ โอเคนะ ตอนนี้เราได้ขอบเขตแล้ว เขียนสมการกำกับเส้นแล้ว เราจะลอกก้อนนี้ลงมา อันนี้แค่ช่วงเดียวนะ สังเกตฝั่งซ้ายจากล่างสุดถึงบนสุด แตะเส้นเดิม ฝั่งขวาล่างสุดถึงบนสุดก็แตะเส้นเดิม ลักษณะแบบนี้ integrate แค่ช่วงเดียว ช่วงเดียว เท่ากับ ช่วงเดียวนะ ช่วงเดียว y บวก2ลอกมา dA เราตั้งสติป dy dA ก็ต้องเป็น dx dy ขอบเขตนอกเป็นของ dy เขียน y เท่ากับรอไว้ ขอบเขตในเป็นของ dx เขียน x เท่ากับรอไว้ ขอบเขตนอกคือการกวาด เราหาไว้แล้ว กวาดจาก0ถึง2กวาดจากล่างขึ้นบน ขอบเขตในคือการแตะ สติปเนี่ยมันแตะ2ฝั่ง ขอบเขตบนให้ดูฝั่งขวาฝั่งบวก ขอบเขตบนให้ดูฝั่งขวา ซ้ายกับขวา บนให้ดูฝั่งขวา ขวาแตะเส้นตรงคือเส้นตรง x เท่ากับ6ลบ y ใส่มา ขอบเขตล่างให้ดูฝั่งน้อยก็คือฝั่งซ้าย ฝั่งซ้ายไปแตะเส้นโค้ง คือเส้นโค้ง x เท่ากับ y กำลังสองใส่มา แล้วสังเกตนะ ที่เราเขียน x เท่ากับ y เนี่ย เราจะต้องย้ายสมการให้เหลือแต่ x แบบนี้ ถ้ายังไม่ย้ายต้องย้ายด้วยนะ เขียนไว้แบบนี้ข้อดีของมันก็คือ การเราหลงการเราลืม อีกบรรทัดหนึ่ง เอา y เท่ากับเอา x เท่ากับออก เอาออกไป แล้วก็ตอบ ทีนี้จะบอกว่า ไม่ว่าจะเป็นแบบไหนสุดท้ายแล้วถ้าเราหาค่ามานะคำตอบมันจะมีค่าเท่ากันแน่นอนโอเคเสร็จ